I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ประธานบาร์เซโลนากวักมือเรียกลิเวอร์พูลให้รีบมาคว้าตัวอุสมันเดมเบเล่ไปร่วมทัพหลังนักเตะเรียกร้องค่าเหนื่อยเกินเพดานสโมสร โจนลาปอต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนาได้ออกมาสัมภาษณ์ล่าสุดโดยระบุว่าทางสโมสรบาร์เซโลนาของเขานั้นจะไม่มีทางทำลายโครงสร้างเงินเดือนของสโมสรในฤดูกาลหน้าเพื่อรักษาอุสมันเดมเบเล่ให้อยู่ค้าแข้งในถิ่นแคมป์นูต่อไปอย่างแน่นอนพร้อมเรียกร้องให้ลิเวอร์พูลที่เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะรายนี้มาโดยตลอดในช่วงที่ผ่านมานั้นเร่งคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมโดยด่วน โดยปัจจุบันนะครับสัญญาของเดมเบเล่ปีกซ้ายในวัย 24 ปีรายนี้กำลังจะหมดลงในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ และตัวของนักเตะนั้นสามารถย้ายทีมได้แบบฟรีค่าตัวได้ในทันทีแต่ถึงอย่างนั้นทางด้านของชาบี้เฮอร์นันเดสกุนซือของบาร์เซโลนาคนปัจจุบันก็กำลังใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ที่จะรั้งนักเตะรายนี้ให้ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่และอยู่ค้าแข่งกับทีมต่อไปนั่นเพราะณตอนนี้เดมเบเล่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและอาจจะมองได้ว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดนับตั้งแต่ที่ย้ายมาร่วมทีมบาร์เซโลนาเมื่อ 4 ปีก่อนเลยทีเดียว โดยตามรายงานล่าสุดจากซาเวียบอสนักข่าวของมุนโดดาปอร์ติโวก็ได้ออกมาให้ข่าวว่า เดมเบเล่อาจจะกำลังมุ่งสู่ปารีสแซงต์แชร์แมงหรือไม่ก็ลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าถ้าหากการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางบาร์เซโลนาไม่ประสบความสำเร็จโดยตามที่ข่าวลือออกมานั้นดูเหมือนว่าทางเดมเบเล่ได้เรียกร้องค่าเหนื่อยจำนวน 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวเพื่อแลกกับการให้ตัวของเขานั้นอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปและการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของเดมเบเล่นั้นก็หยุดชะงักลงในทันทีตั้งแต่ช่วงวันที่ 20 ธันวาคมปีที่แล้วและทางบาร์เซโลนาก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าพวกเขาไม่มีทางที่จะทำลายเพดานค่าเหนื่อยของสโมสร เพื่อนักเตะเพียงคนเดียวอย่างแน่นอนเพราะณตอนนี้ทางสโมสรจ่ายเงินอย่างระมัดระวังแล้วหลังจากที่สโมสรเกือบล้มละลายในช่วงก่อนหน้านี้ โดยทางจอห์นลาปอต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนาก็ได้ออกมายืนยันเรื่องนี้อย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าทางสโมสรบาร์เซโลนาจะไม่ยอมให้ทีมตกอยู่ภายใต้ความกดดันทางด้านการเงินอีกต่อไปแล้วและรู้ดีว่าเดมเบเล่เป็นเด็กที่พิเศษและเก่งมากๆแต่สิ่งที่ตัวเขานั้นเรียกร้องมันเป็นไปไม่ได้ตอนนี้เรายอมรับแล้วว่าเดมเบเล่จะย้ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนและผมก็มองว่าลิเวอร์พูลน่าจะมาคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทัพเพราะพวกเขาจะได้ไม่มายุ่งกับนักเตะรายอื่นๆของเราอีกต่อไปผมเชื่อได้ว่าเดมเบเล่เหมาะสมกับลิเวอร์พูลแต่ผมก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเดมเบเล่จะตัดสินใจเลือกย้ายซบทีมไหนหลังจบฤดูกาลนี้ หงส์แดงเดินหน้าคว้าตัวโรนัล อาราโจเข้าสู่ทีมให้ได้หลังพร้อมประเคนค่าเหนื่อย 96,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับดีลนี้ สโมสรลิเวอร์พูลครับทีมยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวว่ากำลังเดินหน้าไล่ล่าตัวโรนัล อาราโจเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอุรุกวัยเข้าสู่ทีมแอนฟิลด์ให้ได้หลังจบฤดูกาลนี้ และทีมหงส์แดงก็พร้อมที่จะประเคนค่าเหนื่อยที่มากกว่าที่ทางบาร์เซโลนามอบให้กับนักเตะรายนี้ในสัญญาฉบับใหม่ถึง 2 เท่าตัวเลย ถ้าหากตัวของนักเตะตัดสินใจโบกมือลาบาร์เซโลนาและย้ายมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า โดยสโมสรลิเวอร์พูลครับตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับโรนัล อาราโจมาสักพักใหญ่แล้วนะครับแต่ดีลนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเท่าไหร่นักเนื่องจากตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ยังไม่เปิดทำการและจนถึงณตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทางบาร์เซโลนากำลังจะล้มเหลวในการยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะรายนี้หลังจากสัญญาของเขากำลังจะหมดลงในปี 2023 โดยสัญญาล่าสุดของทางบาร์เซโลนาส่งมอบให้กับโรนัล อาราโจจะได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 3 ล้านยูโรต่อฤดูกาลหรือ 48,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ทางอาราโจมองว่าตัวของเขานั้นสมควรที่จะได้รับค่าเหนื่อยที่เทียบเท่ากับอันซูฟาติและเปรดี้เพราะตัวของเขานั้นก็มีความสำคัญต่อสโมสรบาร์เซโลนาด้วยเช่นเดียวกันซึ่งนั่นทำให้ทั้งสองฝ่ายยังไม่สามารถตกลงร่วมกันได้โดยล่าสุดนะครับตามการรายงานจากเอลนาซิอองนาวแหล่งข่าวจากแคว้นกาลาตาลุญญาระบุว่าสโมสรลิเวอร์พูลเตรียมที่จะดึงตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และทางลิเวอร์พูลก็ยินดีที่จะมอบค่าเหนื่อยจำนวน 6 ล้านยูโรต่อปีหรือสัปดาห์ละ 96,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับทางโรนัล อาโรโจพิจารณาเร็วๆนี้โดยทางลิเวอร์พูลมองว่ามีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันที่เซนเตอร์แบ็กในวัย 24 ปีรายนี้จะตัดสินใจเลือกย้ายซบลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงโดยทางลิเวอร์พูลนั้นต้องการให้ โรนัล อาโรโจเข้ามาเป็นแบ็กอัพในอนาคตของทีมร่วมกับอิบราฮิมาโกนาเต้หลังจากที่ตอนนี้ทั้งเวอร์กิล ฟานไดค์และโจเอลมาติปมีอายุ 30 ปีด้วยกันทั้งสองคนและการวางรากฐานในยุคใหม่ให้กับทีมนั่นคือสิ่งที่ทางเจอร์เก้นคล็อปกำลังสร้างขึ้นมาเพื่อให้เกิดเป็นรูปธรรมภายในฤดูกาลหน้า เพราะณตอนนี้มีนักเตะหลายตำแหน่งของลิเวอร์พูลที่มีอายุ 30 ปีและจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงสายเลือดใหม่โดยด่วนนั่นเองนะครับ บทเรียนจากแมนยูและสัญญาฉบับใหม่ของโมซาลาห์กับลิเวอร์พูล ความคิดแรกของแฟนๆลิเวอร์พูลต่อโมเมดซาลาห์ผู้เป็นเสมือนตัวแทนของช่วงเวลาอันรุ่งโรจน์ในประวัติศาสตร์หน้าใหม่นี้จะย้ายออกไปไม่ได้ สโมสรต้องให้ทุกอย่างที่เขาต้องการแค่ต้องแน่ใจว่าเขาจะอยู่ต่อและทำประตู 20 ลูกต่อฤดูกาลให้ทีมไปเรื่อยๆ แต่ความเป็นจริงแล้วไม่มีผู้เล่นคนใดที่ไม่สามารถถูกแทนที่ได้ แน่นอนว่าความสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างผู้เล่นต่อเพื่อนร่วมทีมผู้เล่นกับสโมสรและแฟนบอลมีอยู่อย่างแน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผู้เล่นคนนั้นมีส่วนสำคัญในการเติบโตของสโมสรเช่นที่ซาร่าเป็นสำหรับลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อป ทว่าจากการเรียนรู้อดีตของลิเวอร์พูลจะพบว่าพวกเขาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการไม่ยึดติดกับผู้เล่นคนใดคนหนึ่งมากเกินไปและรู้จักปล่อยวางเมื่อถึงเวลาที่เขาเหล่านั้นจะต้องย้ายออกไป บิลแชงลีอดีตกุนซือหงส์แดงเคยยอมรับเองว่าเขาทำผิดพลาดที่ปล่อยให้ทีมลิเวอร์พูลในยุครุ่งเรืองเติบโตไปด้วยกันจนกระทั่งความพ่ายแพ้ต่อวัตฟอร์ดในศึกเอฟเอคัพในปี 1970 ที่ทำให้เขาตระหนักรู้ดีว่ากุญแจสำคัญจัดระบบทีมในระยะยาวคือการรู้ว่าเมื่อใดควรเฉดหัวผู้เล่นของตัวเองออกไป เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเป็นตัวอย่างที่ดีเยี่ยมเขาไม่เคยปล่อยให้ผู้เล่นอยู่ในทีมนานจนเกินไปจนถึงตอนที่พวกเขาหมดประโยชน์ไปแล้ว เราได้เห็นจากกรณีมาร์คฮิลอันเดรียเคนโยสกี้และพอลอินในปี 1995 ก่อนที่จะถึงทีของรอยคีนในทศวรรษต่อมา นั่นไม่ได้หมายความว่าลิเวอร์พูลควรจะขายซาร่าแต่ควรต้องมีการประเมินกันยกใหญ่เสียหน่อยว่าการเก็บซาร่าไว้นั้นคุ้มค่าเพียงใดหากข้อเสนอของเขาเป็นค่าแรงที่สูงถึง 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ กับทีมที่ดูแลสภาพคล่องทางด้านการเงินของตัวเองได้ดีมาตลอด 5 ปีหลัง และในอีกแง่มุมการที่แข้งชาวอียิปต์จะเรียกร้องค่าตอบแทนดังกล่าวก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรเพราะเขาก็ได้พิสูจน์แล้วว่าตัวเองไม่ได้เป็นสองรองใครและสตาร์คนอื่นๆในโลกใบนี้ในโลกลูกหนังเลย หรืออันที่จริงอาจจะเหนือกว่าใครหลายๆคนที่ได้รับค่าเหนื่อยมากกว่าซาร่าแล้วด้วยซ้ำไป นอกจากนี้การที่เขากำลังจะอายุ 30 ปีในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจึงหมายความว่าสัญญาฉบับนี้อาจจะเป็นสัญญาฉบับสุดท้ายของเขาในฐานะนักฟุตบอลแล้วก็เป็นได้ ดังนั้นมันจึงควรจะเป็นเงินก้อนโตที่เพียงพอที่จะทำให้เขาสำรองเงินเอาไว้ใช้หลังแขวนสตั๊ดด้วยหรือไม่ นอกจากนี้อีกหนึ่งคำถามที่สำคัญสำหรับทีมที่หมายตาซาร่าเอาไว้ก็คือหากซาร่าย้ายไปแล้วเขาจะเล่นได้ดีอย่างเช่นที่เล่นให้กับลิเวอร์พูลได้หรือไม่ เพราะแม้ว่าเขาจะเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเลี้ยงบอลเก่งและจบสกอร์คมกริบแต่เราทุกคนก็เห็นเขายามลงเล่นในนามทีมชาติกับฟอร์มที่ดูไม่จืดเอาเสียเลยและใช่เขาเล่นได้ดีทีเดียวกับฟิออเรนติน่าและโรม่า แต่มันก็เป็นตอนที่ย้ายไปแอนฟิลด์ในปี 2017 ต่างหากที่ทำให้เขาได้แจ้งเกิดอย่างเต็มตัว เขามีโรเบโต เฟอร์มิโนและดิโก้โจตาที่เชี่ยวชาญในการถอยลงมาต่ำเพื่อเปิดช่องว่างให้ซาร่าได้เล่นง่ายขึ้น ในขณะที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ก็มาพร้อมกับการป้อนบอลที่แม่นยำอยู่เรื่อยๆ แล้วไหนจะเป็นกองกลางที่เก่งเรื่องการชิงบอลขึ้นมากับแท็กติกเพรสซิ่งแบบวิ่งลืมตายอีกต่างหาก ดังนั้นหากไม่มีการยกเครื่องครั้งยิ่งใหญ่ ก็สามารถสันนิษฐานได้ว่าเขาจะไม่ได้มีผู้เล่นรอบตัวที่เคยช่วยเขาที่เปเชหรือกับยูเวนตุสและแท็กติก 4-4-2 รวมถึงความจริงที่ว่าผู้เล่นที่ไม่น้อยเลยที่ย้ายทีมไปแล้วมันกลับไม่ work แบบกรณีของลูกากู คูดินโญและอองตวนกรีซมันไปบาร์เซโลนา แน่นอนไม่มีใครรู้เขาอาจจะย้ายออกไปและสามารถทำทุกอย่างได้เหมือนเดิมก็เป็นไปได้ แต่จนกว่าจะถึงณตอนนั้น อย่างน้อยลิเวอร์พูลก็น่าจะเบาใจได้เปลาะหนึ่งแล้ว เมื่อได้เห็นฟอร์มของหลุยส์ ดิอาซที่ปรับตัวได้เร็วจนน่าใจหาย ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ